สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดแล้วนะคะ เอฟ ซี มื้อแลงรอลุ้นผลกันนะคะ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใดก็ขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ ส่วนคลิปนี้เนาะแม่เพนก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันต่อเนาะค่ะ เอาไว้ไปลุ้นกันต่อหลังรัฐบาลไทยออกปุ๊บ เราก็ไปลุ้นฮานอยกันต่อนะคะ เอฟ ซี เนาะ มาเบิ่งผลฮานอยกันก่อนว่าสี่เซียนวันนี้จะ ทำผลงานเมื่อวานนี้ออกมาได้ดีบ่แล้วมื้อนี้จะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องต่อค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกทุกคลิปที่แม่เพ่นลงไปเด้อจ้าเนาะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ก็พอแล้วค่ะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งผลฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้บน ของนอยพิเศษออกที่ เจ็ดห้าสี่ ล่างออก สามห้า เนาะ ส่วนฮานอยปกติบนออก หนึ่งสองหนึ่ง ล่างออก ห้าแปด และฮานอย วี ไอ พี บนออก สาม เก้า ออก เก้าสามหนึ่ง เนาะค่ะ บนของนอย วี ไอ พี ออก เก้าสามหนึ่ง ล่างออก สามห้า นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของเซียนโคราชนะคะ วิ่งลูดหกกับเจ็ด บอมานะคะหลุดค่ะฮานอยของเซียนโคราชเมื่อวานนี้เนาะหลุดทั้งสามฮานอยเลยเนาะบอเขาค่ะ ส่วนของเซียนอุดร วิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะแต่ว่าตัววิ่งตัวลูดมาที่แปดตัวรองมาหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยปกติ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเข่าเนาะค่ะ เอฟ ซี จับคู่ฮอดแค่แปดสี่เนาะเลขออกแปดห้าห้าแปดนั่นเอง ส่วนของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้วิ่งลูด ให้มา หนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งตัวเด่นและตัวรองนะคะ ส่วนจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยก็คือเลขออก อ่าสองหนึ่งบนของนอยปกติเพิ่นให้มาหนึ่งสองออกตัวกลับเนาะ เซียนเชียงใหม่ก็เข้าหนึ่งฮานอยออกตัวกลับนะคะ เพิ่นให้มาหนึ่งสองเลขออกสองหนึ่งเนาะค่ะเลขเลขหามเนาะหนึ่งสองหนึ่งบนนะคะ เอฟ ซี ส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดหนึ่งกับแปดตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งตัวเด่นและตัวรองเนาะหนึ่งตัวเด่นมาแปดตัวรองก็มานะคะ พี่พหัสจับคู่ให้เข้าสองฮานอยก็คือหนึ่งสองเลขออกสองหนึ่งบนของนอยปกติ แล้วก็หนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งบนของนอย วี ไอ พี นะคะ เข้าชุดเน้นทั้งสองฮานอยเลยนะคะ เอฟ ซี ของพี่พหัสนะคะ นะคะอ่ะหลังจากเขาได้ผลงานนะคะ ฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้กันแล้วค่ะมาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทาง ของวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดวันนี้วันนี้เดือนใหม่เริ่มต้นเดือนใหม่ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ เดือนมีนาคมขอให้เป็นเดือนที่ดีเดือนเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เอฟ ซี ค่ะเนาะ อ่ะมาเอาตัวเลขแนวทาง เจ้าแรกวันนี้ก็คือของเซียนอุดรเนาะให้มาวิ่งลูดบนล่าง เด่นที่หนึ่งรองสี่นะคะจับคู่ชุดเน้นให้พี่ให้ที่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปดส่วนชุดรองให้มาสี่สามสี่หกแล้วก็สี่แปดนะคะของเซียนอุดรนะคะ ส่วนเมื่อวานของเซียนอุดรวิ่งลูดมาตัวรองนะคะ แต่ว่ากระจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วันนี้มาแล้วแก้มือใหม่ค่ะวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสี่ ชุดเน้นให้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดชุดรองสี่สามสี่หกแล้วก็สี่แปดนะคะของเซียนอุดรวันนี้เนาะ
มีปากกา
อ่ะได้แล้วของเซียนอุดร เฮากลับมาต่อของอ่าเซียนเชียงใหม่กันเลยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ วิ่งลูดให้เด่นที่สามรองสี่นะคะเด่นที่สามรองสี่จับคู่ชุดเน้นสามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามเก้าส่วนชุดรองสี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะของเซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองเนาะตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองทั้งสองตัวเลยส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะก็คือหนึ่งสองเลขออกสองหนึ่งบนของนอยปกติเนาะเข้า อ่า หนึ่งฮานอยนะคะของเซียนเชียงใหม่ส่วนวันนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่ จับคู่ชุดเน้นสามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้าเนาะค่ะแล้วก็ชุดรองก็จะเป็นสี่หนึ่งสี่สอง สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะ นี่ค่ะได้แล้วสองเซียนนะคะ เอฟ ซี มาแคปหน้าจอกันไปก่อนนะคะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนอุดรไปก่อน คำแพงพูดอะไร อืม คำแพงตื่นแล้ว แกงส้ม คำแพงเลขจะออกอะไรวันนี้ เลขจะออกอะไรวันนี้
ไม่บอก
เอา <laughs> ไม่บอกว่าซัน เอฟ ซี จ๋า <laughs> อ่ะ
ไม่บอก
ไปต่อค่ะ ถามแล้วก็ไม่บอกลูกสาวกระไดคัก อ่ะ มาเอาแนวทางของเซียนโคราชต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้นะคะ
สี่
ฮะ
สามสี่
สองสี่
เออ
สามสี่กับสองสี่
สามสี่
เอาสองสามสี่บ่ <laughs> สองสี่สามสี่ว่าสั่นค่ะ เอฟ ซี อ่ะสองสี่สามสี่ฮานอย ของเซียนโคราชเนาะ วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าค่ะ วันนี้จับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่งแปดสอง
ว่ายังไงบ้าง
แปดสาม แปดสี่ ชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และเก้าสี่นะคะ ของเซียนโคราช ส่วนเมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่ต้องเอาน้ำไป
เซียนโคราชวิ่งลูดหกกับเจ็ดหลุดนะคะ บอเข่าเนาะเมื่อวานนี้หลุดค่ะ วันนี้เอาไม้แก้มือไม้เด้อเนาะค่ะขอให้เข้านะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าจับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดสี่ ชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และเก้าสี่นั่นเองนะคะ ของเซียนโคราชเนาะได้แล้วก็มาต่อที่ ของพี่พหัสค่ะ วันนี้แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่ชุดเน้นหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้าส่วนชุดรองสามสอง สามสี่ สามแปด และสามเก้านั่นเองนะคะ นะคะ เมื่อวานนี้ของพี่พหัสทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะค่ะ เข้าฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองเนาะ วันนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่ชุดเน้นหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ส่วนชุดรองสามสอง สามสี่ สามแปด และสามเก้านะคะ
ไปอีก
ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอไปพร้อมกันค่ะสำหรับแนวทาง
ไปไป
ฮานอยรวมของเซียนโคราชและก็ของพี่พหัสนะคะ
ไปนั่ง ใกล้เกิด เอา ไปนู่นน่ะ
อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยัง เอฟ ซี คลิปนี้แม่เพลินก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกคนโชคดีนะคะมาเบิ่งคำแพงแกงส้มนำกันค่ะ
ไปนู่น
สองพ่อลูกเฮ็ดหยังกัน ทำอะไรกัน เอาหัวยังหยองหยองอยู่เพิ่งตื่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ยังบ่ได้อาบน้ำให้อยู่แม่ก็ค่าเฮ็ดงานพ่อก็เฮ็ดงาน วันนี้วันเสาร์ตื่นสายได้ใช่ไหม วันนี้หยุดหรือไปโรงเรียน
จุด
วันอะไร
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
วัน วันเสาร์
วันเสาร์โอเค ซักผ้าหรือยัง
ชักแล้ว
เหรอ ทำงานช่วยแม่หรือยัง
ทำงานก็แล้ว
จริงเหรอ เพิ่งตื่นเอง อ่ะ แม่ถามหน่อยเลขออกตัวไหนวันนี้ ออกอะไร เลขจะออกอะไรบอก เอฟ ซี หน่อย เร็ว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 
ตัวไหนเอ่ย บอกหน่อยสิ
แม่ไม่บอกเกิดตรงนี้นะ
ฮะ เอา เอาบอกตรงไหน ฮะ ตัวไหนชี้หน่อย
เจอไหนเนี่ย
ตัวไหนก็ได้คำแพงชอบตัวไหน อ๋อซีเลขสาม เลขจะออกเลขสามนั่นสามหยังล่ะ
นี่
สามหยัง
นี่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 
เอาซีดีๆ อันนั้นวันที่ค่ะ เมื่อกี้คำแพงบอกว่าเลขอะไรนะ ที่นั่งกับพ่อนะ เลขจะออกอะไรนะ
เรียก
เออสี่แต่เลขสามค่ะ เอฟ ซี สามหยังน้อบาทนี่
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
สามหยังเลขจะออกสามหยัง โอ้แล้วค่ะ เอฟ ซี อ่ะ ตามนี้ค่ะ ไม่บอกหรอกว่าสั่นโอ้ยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ